สวัสดีวัยรุ่น FC Online ทุกคนอยู่ผมจอห์นคลิปนี้จะมารีวิวลามีน ยามาลในคลาส Continental Hero นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของการ์ดใบนี้นั่นคือเป็นนักเตะที่พาทีมชาติคว้าแชมป์ทวีปได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งลามีน ยามาลเนี่ยก็คว้าแชมป์กับสเปนนะเป็นแชมป์ยูโรในปี 2024 ที่ผ่านมาด้วยวัย 17 ปีเท่านั้น เลยทำให้ลามีน ยามาลนั้นมีการ์ดใบนี้โผล่มาด้วยนั่นเอง ส่วนในเรื่องของค่าพลังนั้นจะเทียบเท่ากับคลาส 24 UCL นะครับเพียงแต่ว่าค่าพลังภายในอาจจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนทางด้านนิสัย เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกับ 24U กับ 25 Team of the Season เลยทีเดียวนะครับ คือให้มาครบจบในตัวเดียวเลย แต่ทว่าสิ่งที่แอบผิดหวังมากที่สุดนั่นคือ skill move ของลามีน ยามาลครับที่บวก1นั้นให้มาเพียงแค่ 4 ดาวเท่านั้น ซึ่งตั้งแต่ที่ผมตามดูบาร์เซโลนาตั้งแต่ยามาลขึ้นมาเล่นให้กับชุดใหญ่เนี่ยพูดตรงๆว่าแทบทุกนัดนะต้องมีการหมุนการ turn การเล่น skill อยู่ตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่ยามาจะเริ่มต้นที่ 4 ดาวนะ เพราะฉะนั้น EA ผมขอร้องละช่วยพิจารณาใหม่ด้วยนะถ้าเกิดว่าจะมีคลาสใหม่ของลามีน ยามาลมานะครับส่วนในเรื่องของความรู้สึกตอนที่เล่นนะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคลาสใหม่แต่ความรู้สึกก็ยังคงเป็นตัวที่เล่นสนุกเหมือนเดิม ซึ่งนักเตะแบบลามีน ยามาลนะครับมันจะโดดเด่นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะเลี้ยงบอลหนึบเท้า ความคล่องตัวดี ความเร็วดีนะครับวิ่ง off the ball ฉลาด แล้วก็เรื่องของการสร้างสรรค์เกมเปิดบอลเลียดเปิดบอลโด่งอะไรอย่างนี้ทำได้ดีมากๆนะครับรวมไปถึงการยิงแบบปั่นโค้งๆนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของลามีน ยามาลนะครับแต่ทว่าน้องเขาจะปั่นโค้งๆได้สวยงามหรือว่าโกงได้เฉพาะแค่เท้าซ้ายเท่านั้น ส่วนเท้าขวานี่แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมานั่นเองนะครับโอ้เท้าขวานี่อย่างแย่เลยนะก็เฝ้ารอวันที่น้องเขาเท้าขวาจะดีขึ้นนะครับทั้งตัวจริงและในเกมเลยทีเดียว แล้วจังหวะนี้หลุดมาเอียงซ้ายแล้วยิงครับเรียบร้อย
Okay.
แล้วมาจังหวะนี้ครับไขว้หนึ่งที พยายามที่จะไปแล้วเหมือนจะ ยากนิดหนึ่งครับ ฝากเพื่อนก่อนทีหนึ่งแล้วมีพื้นที่มีเวลาก็หวดซ้ายไปเสาสองแล้วเกือบไม่เข้าครับเปดี้โอ้โห ขอสรุปนิดนึงครับสำหรับลามีน ยามาลปีนี้นะครับบวก 5 ก็เล่นสนุกแล้วนะความเร็วถือว่าทำได้ดี การเลี้ยงบอลโคตรหนึบนะโคตรดีนะครับเลี้ยงบอลค่อนข้างติดเท้าเลยทีเดียว skill move ก็ถ้าบวก 5 ก็ 5 ดาวครับสามารถเล่นท่า skill move ได้หลากหลาย เท้าซ้ายปั่นโค้งดีมากครับส่วนยิงไกลก็ถือว่าอยู่ในขั้นมาตรฐานที่ดีเลยทีเดียว ส่วนการสร้างสรรค์เกมนั้นต้องบอกเลยว่าดีเกินคาดนะครับ เปิดบอลจ่ายบอลจ่ายทะลุช่องได้ดีมากๆ และก็เคลื่อนที่ off the ball ได้ดีสุดๆ ส่วนข้อเสียนั้นจะเป็นเรื่องเท้าขวานะครับที่weak foot มันน้อยไปหน่อย แล้วก็รูปร่างค่อนข้างบางผอมนะครับ ความแข็งแกร่งไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นัก โดนชนก็ปลิวง่ายอยู่เหมือนกันครับสำหรับลามีน ยามาลก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับลามีน ยามาลนะรีวิวสั้นๆนะครับใครอยากลองสัมผัสก็ลองไปหาได้ในตลาดนะมีขายกันอยู่นะช่วงนี้ในการ์ด CH นะครับหรือว่า Continental Hero นั่นเองสำหรับคลิปหน้าจะเป็นใครนั้นฝากติดตามไว้ด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดี bye.